ละน้อยกับบ่ได้มือก้นมันต้นซอยบ่ไล่เลยทุกคนเออละน้อยกับก้นคือกันละบ่ได้มือ สบายดีทุกคน สบายดีตอนเช้ามื้อนี้กะบ่มีเพลอหลายทุกคนเอ้ยมาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินคือเก่า เฮาสิมาเก็บเอาผักก่อนทุกคนเอ้ย เก็บเอาผักอีส้มอยู่เฮือหน้านี่มื้อแกงเสื้อปลาบ่ไล่เอามาเฮือละน้อยบาทนี่ เดี๋ยวมาเบิ่งนำกันทุกคน นี่ ผักก็หลายอยู่ได้ทุกคนเอ้ยนี่เอาตามมาซื้อ ผักอีส้มด่างขม ค้างนำไว้ก่อนทุกคนเอ้ยสิมาโคปลาก่อนบัดนี้นะ มีเสียงรบกวนก็ขอโทษหลายๆเด้อทุกคนน้าสีเข้านี่ ป่าบ่ไล่เอามาเฮอทุกคนเอ้ย หลายตูเติบได้ ปลาดุกทั้งหมด เดี๋ยวเฮาสิโคก่อน น้ำมันก็ฟดแล้วทุกคน สิเอาปลาลงก่อนปลาเฮาโคแล้วล่ะ นี่
ก็จะมีสมองเย็น
บ่สักน้อย ล้างผักก่อน มีหยดหญ้าหดเฟิง อุ้ยเป็นคนเลยปลา เจอเขาเบื่อก่อน เสิร์ฟผักก่อนทุกคนเอ้ย ปลาเฮาก็เปื่อยแล้ว
ขายมันที่นี้ถือบอกขายเองขายนี่นะแม่ นี่รับรถเป็นชื่อกูแม่รถบิ๊กรถทุกใดเนี่ย
เขาเราเป็นบ้าเขาให้ได้ไหม
ปีนี้กับเจ้า โอ้
ดูว่าคือจะอีตาดำคือได้เธอละชีเธอละเจ้าแก่ป้าอย่างน้อยอีดำมาลงเลยแล้วนะเราเดี๋ยวนี้จ้ามาดูจ้าได้แต่ซื้อเอาซื้อเปล่าไปแล้วเอ๋จ้าเขาจะได้ เปล่าแล้วก็เอาโหแล้วเราซื้อกับแพง
ตามาขาย
ผักหลายกว่าป่าได้ทุกคนเอาวันนี้คือ
และเดี๋ยวนี้
แกงปลาดุกเสิร์ฟผักกีส้ม
ตักรถแก่ไปได้เธอ
เสิร์ฟดอกผักกาดพร้อม
เราเพิ่งได้ผ่านไปไม่นานภูเขาแล้วเราแก้มาแต่เราหูมันแต่เราเขาเราได้ คนห้าแก้มาเธอละน้อยเธอเป่าแก้
ไหวมาได้ลงมาที่เนี่ย
ต้นห่วงมันมีข้างข้อแล้ววะมันไม่ใช่ไม่รู้มันนะวะมันไล่ได้มันเปิดจะมันไถ่ยากเพราะว่ามันแข็งมันแน่นไถ่ก็บ่ลง
สุกแล้วทุกคน
มันนะครับ
ไปสิปรุงก่อน
โอ้ยมันบ่ได้เพิ่ม
เป็นแต่แซ่บอยู่ได้ทุกคนเอ้ย แกงปลาใส่ผักกีส้ม เปื่อยคักปลากะนี่
ดูเขาเอ็น
ปลาดุกปลาดุก นี่
แม่พูด
มันเลยว่ามันตรงอะไร
อันนี้แหละมันอันนี้เขาเอิ้นว่า
อันอีนานั่นแหละ
โคตรได้ มามาโคตรเอาไปกุ้งน้ำให้โคตรนั่นนี่
เพราะว่ามันเป็นตัวผู้ตัวแม่ตัวอัน ลำมันขึ้นมาขาโซ่เนี่ยมันแบ่งน้ำมาตามาเตอวันนั้นไข่มันนั่นนะคะลำเดียวดูแบบเนี้ย
เห็นอยู่อัน ที่อันข้างเพลง
โค้งคือได้โหมันนะกับโค้ง
นี่
ทักได้ป่ะ นี่จะปุ้ยจะปุ้ย
มาเลยทุกคนกินข้าวเช้านำกัน
เราหาซื้อเบ้มาปุ้ยว่ะ
แกงปลาดุกแซ่บ
ซื้อเบ้เป็นของลุงหัดนะ เต็มห้างเนาะ
เนี่ยปลูกมาแล้ว
จะไก่
ส้มผัก
เนาะไอ้โหเลยปลูกชื่อโกไลนั้นอยู่ฝั่งนั้นนะ
ของเนี่ยบรายโหน้ำเลยบาบคือเขาไอ้
โกไล ว่า ป้าชื่อมาเจอ
เชื่อแต่ไม่เป็นดอกเลยเชื่อมันเป็นไม้มันก็
ว่าไม่ได้เป็นว่ะ จะปลูกจะปลูกมัน ใจน้ำมันจะเอาน้ำหงมันแห้งมันเป็นหงไหลไปตายไปตายไปตาย ยังจะหนุนน้ำมันจะโทเป็นมันเอาดินไปหนุนไว้
มาอยู่
ไปทุกคน กินข้าวกินน้ำไปแล้วแล้วก็ไปให้ไปโซนทุกคนเอ้ย ไปขุดมันต้นชอยอีพอ สายตัวละ ตอนนี้ก็มาข้างในเข้าสู่แล้วทุกคนเอ้ย ตะอยู่ภายในแห้งทุกคนเอ้ยตะมือซื่นมือตึงหั่นละ สี่แพ่ตัง ยังพอน้อยอยู่ พอน้อยห้ามาก้น ทาแต่เช้าๆทุกคนเลย มื้อนี้มาให้กับพอสามคนกับเบาลิงทุกคนเลย แม่น้อยละไปงานแจกข้าวกับเจ้าอยู่ในบ้านผู้ เบาข่าวกับสาตุลากะไปเลี้ยงงูเลี้ยงควายอยู่หน้าสาตุลาพักโรงเรียน สิ่งพักเรียนหนึ่งแล้วก็พักทิศหนึ่งบ่ทันได้ไป ประมาณอาทิตย์หน้าไปได้เฮาอีกอะ ยามนี้นะมีดอกมีงานหลายทุกคน งานกับงานดอกมาหันกับงานแจก
มันถึงงานตาย
เมื่อวานมาซื้อที่พาคนเส
ตาย แย่
ใช่ไหมเขาบ่เห็น
มาแม่ลิงมาแม่ลิง จะขาดน้ำวาวนะไอ้เบ้พี่
โหมันกะ โอ้ยน้ำประเทศนี้นะโพ น้ำละ โหน่าจะขึ้นไป ขุดมันต้นเหมือนเดิม อ๋อของเรากันเด้อ
เอ๊ะ ขอความบันทึกของ
อ้าวมันลูกใช่รู้อยู่
โอ้โหแล้วมันบุกมามันก้นมุกหูมันก้น นั่นแหละเอา พูดเดี๋ยวได้ คนภาพมัน
แดดก็กล้ามากล้ามาแล้วทุกคนเอ้ยสิเทงละ มันก็โหน้อยๆพลเล็ด อันนี้แม่น ต้นมะกอกทุกคนเอ้ยท่านนี้เป็นมาเป็นโฟสแต่ปีแล้วดิแต่บ่เป็นมาซ้ำ ต้นมะกอก
พอใส่ให้มันเป็นโฟนแล้ว
แบบ บ่แม่นมันเป็น
โอ้เดี๋ยว
เบแต่อีกนะทุกคน
พอเขาใส่นี่น้อยพอคุยว่านั่นแหละ
สิว่าแนเด้อมันป่งขึ้นตามโตมันเว้าแล้วก็ เฮาทางละ
กดจ่อ
ตัดแล้วมันป่งขึ้นมาใหม่แล้วเป็นภูมิงาม
เป็นแต่ลำเลยปวด
อันนี้ก็น้อยน้อยละ
โอ้ยตอนนี้ เอ้ยแป้งเถอะ นี่ก็แล้วที่เราค่ะ
เฮาเก็บตัว กองไว้แล้วแล้วกลับมางัดต่ออีกทุกคนเออเก็บหมดละ มาต้นทีนี้มันบ่ดีโอ้โห ลำน้อยๆบ่ไข่จำโหก็บ่มี เบิ่งแน่ทุกคนมันต้นละน้อยนะ เอามือดูก็ยังบ่ได้จะขึ้นเนาะ ละน้อยกับบ่ได้มือก้นมาต้นถอยบ่ไล่เลยทุกคนเอ้ยละน้อยก็ก้นคือกันละบ่ได้มือ เฮาเมื่อเลยละน้อยบ่ได้ก้นนะมันมือใครต่างต้าบ่ได้ก้นนะถึงได้มือ อันนี้น่ะ ยัง นั้นทุกคนเอ้ย ตะกะ กดได้แล้วก็ตะไปนั่น สวยเพิ่มบ่ได้แล้วตัวนี้ โอ้โหมันต้นกับเบิ่งได้กว่า โหน้อยอย่าเลียหรอซ้ำนี่ก้อยนี่ก้อย มีเลยตัวนี้นะ โหสิบ่ได้ใหญ่ด้วยว่าแต่บ่ได้ยื้อขึ้นได้ดึงนะบ่มีซ้ำโหก็ลึงว่าเนาะ นี่ ซ้ำนี้แหละ <laughs> แต่อยู่โหเนาะ บ้านของบ่ไร่เสือล่ำซ้ำนี้นะทุกคน อันชุบชุบ อยู่โหบ่ได้ปูดกอะไรอะหรอ มันละน้อยของบ่ไข่ บ่เป็นโหซ้ำ นะต้นกะของบ่ไร่น่ะต้นน้อยซ้ำนี้น่ะลกขึ้นมาน่ะขะยะอยู่พอโหมันหลายเท่าใด ดกมันนี้นี่จะบ่มี ลำน้อยอยู่แห่งกระเต็กบ่มีเลยแต่ลำเยอะก็ยังบ่มีหูเลย
คนเอาฟอดก็
จักพันในเด้อเลยบ่จัก น่ะ บ่มีซ้ำดิ ซ้ำนี้แหละทุกคนเอาช่องโหเงาหนึ่งกะโหนึง บ่มีซ้ำ โหกะ เรื่องสิดึงเอา ดึงบ่เยอะขึ้นแต่บ่สิบ่ได้มีโหกะน่ะ เท่านี้แหละ บ่มีอีหลีเนาะนะลำมันก็น้อยๆโหก็แฮ่งกระเต็กบ่มี
จริง
เออ บ่มีเลยโห อุ้ย แค่ไปปน เฮ็ดขาวห้าวบ่นะ เฮ็ดโบด คือเราบ่เอานะ เปิดก็บ่เห็นเนาะ
เออ คุณไงไปชิเลยนะ
ตอนนี้กะบ่ายโมงแล้วทุกคนเฮากวนมันก็แต่ขั้นไปฮอดกกไม้โมงหั่น ที่อุ หาเฮ็ดอยู่ให้กินกินข้าวก่อนบัดนี้นะตอนแรกยังเฮามาอีก เยอะข้าวแล้วทุกคนเอ้ย ออกไปหาเฮ็ดกินก่อน ออกก่อนเบาลิงก็พอละหน่อย